สวัสดีครับพี่น้องปองปายครับพบกับบารุษคนโกครับในช่องยายไหวพาแซ่บแฟนเพจพี่น้องมื้อนี้บารุษมีเมนูนะครับก้อยหน่อไม้พี่น้องเนาะโอ้ยนะครับเอามาสู่มาตอนพี่น้องเนาะ นะครับบ่หลายอย่าห่างครับขั้นตอนแรกครับบารุษเอายานางนะครับมาล้าง เพื่อที่จะเอาไปปั่นพี่น้องบารุษปั่นนะครับบ่ได้คั่น <laughs> พอดีมีเครื่องมือทันสมัยพี่น้องเนาะ อ่าซุมื้อนี้ก็เป็นนะครับเพื่อความสะดวกและรวดเร็วพี่น้องเนาะ การปั่นยังกระซามนะครับห่อน้ำใส่จักหน่อยนะครับให้มันปั่นง่ายพี่น้องเนาะ กดปืดเลยพี่น้องโอ้ยนะครับมุนปุ้ยครับพี่น้อง <laughs> มุนมันเจเฮ็ดครับ <laughs> มาแม่นนะครับเนาะ นะครับเฮาก็ปั่นนะครับปั่นนะครับ แล้วเฮาก็เอาไปกรองครับไปนี่นะอันนี้ก็จะได้การเฮ็ดน้ำยานางนะครับเร็วกว่าพี่น้องนะสมัยใหม่ อ่าเฮาก็ตั้งไฟก็ขึ้นก่อนนะครับแล้วก็เอาน้ำยานางนะครับ เทใส่นะครับแล้วก็เอา นะครับหน่อไม้นะครับหลังจากที่บ่าวรุดนะครับเคี่ยนไว้โอ้นะครับเดิมนั้นมื้อก่อนนะครับผมเอามาเคี่ยนไว้ก็เหลือก็เลยเอามาโอ้เฮ็ดอีกเมนูนึงก็น่าให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็เป็นเมนูนะครับ ก้อยหน่อไม้ครับทางบ้านผือผมเอิ้นก้อยหน่อไม้เพิ่นนะเพิ่นว่า <laughs> เอามาต้มหน่อไม้ครับต้มเดือดๆพี่น้องเนาะ แล้วก็ตักฟองออกพี่น้องต้มเดือดๆให้หน่อไม้มัน บ่ขมพี่น้องนะครับ หน่อไม้มันก็สิขมแน่ครับบางประเภทก็จะบ่ขมเนาะแต่หน่อไม้ของบ่าวรุดนี่ขมก็เลย ต้มโดนแน่นะครับในระหว่างรอนะครับบ่าวรุดก็ได้มาเตรียม เครื่องปรุงนะครับหรือผักนะครับโดยหอมนะครับบ่าวรุดก็ได้หอมแดงมาซอยๆครับพี่น้อง นะครับหอมแดงนี่ก็อยู่หลังบ้านนะพี่น้อง <laughs> ปลูกเองกินเองครับมักพริกผักทุกอย่างนะครับบ่าวรุดเฮ็ดเองเบิดครับ นะปลูกอยู่ปลูกกินพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องอ่าได้พริก มาก็ซอยใส่นะครับมีหอมแดงนะครับ แล้วก็มีผักโหระพาแล้วก็มาล้างก่อนนะครับ ผักทุกอย่างเนี่ยต้องล้างก่อนพี่น้องเด้อนะครับมันก็โดน ฝนโดนหญ้าโดนดินเนาะมันก็สิหญ้า <laughs> ย่ำย่ำขวดโอ้พี่น้องเสียวเนาะเขาต้องล้างครับพี่น้องอย่าขี้คร้านเด้ออ่าล้างแล้วก็มา เตรียมนะครับของส้มครับบักนาวครับพี่น้องนี่บักนาวก็ ก็ได้มาจากหลังสวนบารุดครับพี่น้องโอ้นะครับ ต้นบักไงครับเดี๋ยวจะพาไปรีวิวจากมือนะครับบัด อ่าเสร็จแล้วครับบารุดเตรียมเครื่องปรุงนะครับผักต่างๆไว้นะครับพร้อมที่จะปรุงเลยครับพี่น้องเนาะ อ่าขั้นตอนแรกบารุดก็เอาหน่อไม้ที่เขาต้มแล้วครับมาปั่นหมาดๆครับอ่าแล้วก็ มันจะแห้งหลายเขาก็ใส่น้ำจักหน่อยนะครับใส่หอมแดงใส่พริกนะครับใส่ ข้าวคั่วนะครับผมแล้วก็ใส่พริกป่นนะครับ มักเผ็ดก็ใส่หลายนะครับเนาะตาม มักไผมักมันพี่น้องเนาะอืมนี่เขาปรุงนะครับแล้วก็ใส่ ผงชูรสหรือหรือแป้งนัวหรือผงนัวนะครับนะครับหรือแป้งหวานนะครับว่าเอื้อนหลายอย่างนะครับ <laughs> แล้วก็คนๆจักหน่อย โอ้ลืมนะครับบ่ได้ก็คือน้ำปลาแดกพี่น้องมัน จะแซ่บนะครับหอมนะครับอ่าแล้วก็คนจักหน่อยนะครับ เอากับซิมมังกรพี่น้องเนาะหามันจืดมันจางมันเอากับปรุงออกไหมครับตามใจครับเอ้า ผสมครับใส่บักนาวอีกพี่น้อง น้ำลายแตกครับใส่บักนาวก็เลยบีบซื้อกันน้ำลายแตกแล้วครับ <laughs> โอ้เอาเอา เป็นอาเซตนะครับบ้าวรุดกะ นะครับใส่โหระพาโรยหน้าพี่น้องเนาะเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม แซ่บๆครับพี่น้องสวัสดีครับ